เนื่องจากบ้านเกิดของผมอยู่แถวเยาวราช ทำให้มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ และก็จะมีคนแบกของมาขายผ่านหน้าบ้านเป็นประจำ แต่จะมีอาแปะขายก๋วยเตี๋ยวแคระ อาแปะผู้มีอัธยาศัยดี เขย่าลวกเส้นไปยิ้มไป ใจดี แถมลูกชิ้นให้บ่อยๆ สั่งกินทีไรได้ปริมาณมากกว่าคนอื่นทุกที อาเฮีย ไม่ต้องแถมกำไรไม่มาก หาบมาก็หนัก ให้อาตี๋กินเหมือนคนอื่นๆ ถ้าอีไม่อิ่มก็ซื้ออีกชาม ปะป๊าเอ่ยกับอาแปะ ผมซึ่งกำลังนั่งคีบเส้นหมี่อยู่คาปาก ยังส่งยิ้มพยักหน้ากับคำว่าอีกชามของปะป๊าได้ คิดในใจว่าแห้งชามน้ำชามกำลังดี อาแปะยิ้ม บอกกับปะป๊าว่า อาตี๋อีใจดี เอาน้ำชาเย็นๆ มาให้อั๊วทุกครั้ง เปิดน้ำก๊อกให้ล้างหน้าคลายร้อน อีใจดีกับอั๊ว อั๊วก็ต้องใจดีกับอี ปะป๊ายิ้มหันมาบอกผมว่า ขอบคุณอาแปะสิ อาแปะชมลื้อนะ ผมวางชามลงบนตักยกมือไหว้กล่าวขอบคุณอาแปะ ผมคิดเอาเองว่าหาบของอาแปะนั้นต้องหนักมากๆ และเดินมาไกล คงทั้งเหนื่อยและเมื่อย แถมเตาก็ส่งไอร้อนและมีควัน น้ำชาเย็นๆ กับน้ำจากก๊อกคงช่วยทำให้คลายร้อนหายเหนื่อยลงได้บ้าง และที่สำคัญอาแปะไม่เคยร้องขอ ไม่เคยเดินไปเปิดก๊อกน้ำเองในยามที่ผมไม่ว่างเปิดให้ ทำให้ผมมองว่าอาแปะเป็นคนมีมารยาทที่ดีไม่ถือวิสาสะ ให้ก็รับ ไม่ให้ก็ไม่เรียกร้อง คนแบบนี้ผมชอบ ชอบมาจนถึงปัจจุบัน หากใครเดินเข้ามาเพื่อเรียกร้องผมจะรู้สึกว่าน่ารังเกียจ แต่ถ้าคิดแล้วว่าสมควรให้ ผมจะให้เอง อาแปะขยันอดทน ขายหมดทุกวัน ผมก็รู้สึกดีใจด้วยทุกครั้ง อาแปะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเดินขายอีกครั้งหนึ่งฝนตกหนักมาก อาแปะถอดเสื้อยืดออกมาบิดน้ำ ผมมองเห็นบ่าทั้งสองข้างของอาแปะเป็นรอยด้าน บ่งบอกถึงน้ำหนักของหาบที่แบกมานานวัน กว่าจะได้เงินแต่ละบาทต้องใช้ความอดทนมากเพียงใด แต่อาแปะก็ยังคงมีรอยยิ้มเปื้อนหน้า ซ่อนความเหนื่อยไว้ภายใน อาแปะเป็นคนที่อัธยาศัยดี รสชาติก๋วยเตี๋ยวก็แสนอร่อย ลูกค้าย่อมมากเป็นธรรมดา แถมอาแปะยังใจดี บ้านไหนยากจนมีลูกมาก หิ้วหม้อมาซื้อเกาเหลา อาแปะก็จะทำให้ในปริมาณมากเป็นพิเศษ แต่คิดในราคาธรรมดา ในยุคนั้นน้ำใจไมตรีเบ่งบานกว่าน้ำเงินเสมอ แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน วันนั้นอาแปะมาวางหาบที่หน้าบ้านพอดี แต่ผู้คนในวันนั้นไม่ค่อยคึกคักเหมือนเช่นทุกวัน อาแปะขายได้ไม่กี่ชาม นั่งคุยกับปะป๊าอยู่ครู่หนึ่งก็เอ่ยลา อาแปะบอกว่าวันนี้เตรียมของมามากกว่าทุกวัน ต้องรีบไปเดินขาย ต้องรีบไปให้ทันโรงงานซอยโน้น แล้วก็จะเลยไปขายที่ตลาดจะได้กลับบ้านเร็วหน่อย กล่าวจบอาแปะส่งยิ้มแบกหาบขึ้นบ่า มือข้างหนึ่งหิ้วถังน้ำก้าวเดินออกไปได้เพียงสามสี่ก้าว เสียงดังเป๊าะ ไม้คานหัก ตู้ทองเหลืองทั้งสองฝั่งลงกระแทกพื้น ถังน้ำหลุดจากมือ ร่างอาแปะทรุดลงกับพื้น ผมกับอาม้าร้องออกมาด้วยความตกใจ ปะป๊าสติดีกว่าใคร วิ่งเข้าไปประคองร่างอาแปะขึ้นนั่ง ปะป๊าบอกหม่าม้าให้เปิดประตูให้กว้าง จะพาอาแปะเข้าไปในบ้าน พูดจบปะป๊าก็อุ้มอาแปะก้าวเข้าบ้าน วางลงบนโซฟาหวายที่มีเบาะนิ่มที่สุดในโลก ผมชอบนอนหลับอยู่บนโซฟาบ่อยๆสมัยเด็กๆ ปะป๊าเอาเซียงเพียงอิ๊วทาที่จมูกขมับและนวดเบาๆที่หลังหู ปากก็พร่ำเรียกอาเฮียอาเฮียได้ยินผมไหม อาเฮีย แต่อาแปะยังคงเงียบ ปะป๊าหันมาสั่งหม่าม้าและผมให้มานวดแขนขาให้อาแปะ ปะป๊าจะไปแต่งตัว เตรียมรถ บ้านใกล้เรือนเคียงต่างมามุงดูอยู่หน้าบ้าน หม่าม้าส่งเสียงออกไป ใครมีแรงยกหาบมาเก็บในบ้านอั๊วให้ที หลายคนช่วยกัน ดีว่าตู้ทองเหลืองไม่ได้รับความเสียหายเท่าไหร่ ข้าวของยังอยู่ครบ อาจเพราะน้ำหนักมาก เวลาอาแปะหาบอยู่สูงจากพื้นแค่คืบกว่า ความเสียหายจึงน้อยนิด แต่ไม้คานคงนำกลับมาใช้ไม่ได้แล้ว ใครคนหนึ่งส่งเสียงมาว่า เจ๊ ไม้คานหักแล้ว ทิ้งเลยนะ หม่าม้ารีบโบกมือส่งเสียงปราม ไม่ได้ ไม่ได้ เก็บเข้ามาก่อน เผื่ออาเฮียแกอยากจะเก็บไว้ ปะป๊าเปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดินไปที่รถปรับเบาะข้างคนขับให้นอนเอนนอนแล้วเดินกลับมาอุ้มอาแปะไปนั่งในรถ ปะป๊าจับที่ข้อมืออาแปะ หันมาบอกหม่าม้าชีพจรยังดี เฮียจะพาไปโรงพยาบาลกลาง ดูแลข้าวของอาแปะดีๆ แล้วเปิดปิดประตูบ้านซะ พอปะป๊าก้าวขึ้นรถอาแปะบอกว่าอาเฮียอาเฮียไม่ต้องไปโรงหมอ อั๊วไม่เป็นไร ปะป๊าบอกว่าอาเฮียตอนนี้รู้สึกยังไง เจ็บที่หลังหูมากไหม ปวดหัวหรือเปล่า อาแปะบอกว่าอั๊วมึนๆหัวลืมตาไม่ขึ้น ปะป๊าเลยบอกว่าไปให้หมอตรวจเสียหน่อย เรื่องของ ไม่ต้องห่วง ให้อาง้วยอีจัดการนะ ป๊าป๊าพูดจบ รถของป๊าป๊าเคลื่อนตัวออกไป หม่าม้าก็หันมาสั่งผม ลื้อขี่จักรยานไปที่โรงงานซอยโน้น บอกคนงานว่าอาแปะก๋วยเตี๋ยวแคระไม้คานหัก วันนี้จะขายแค่หน้าบ้านเรา แม่ค้าคนสวยจะเขย่าก๋วยเตี๋ยวขายแทน ไป รีบ ๆ ไป ผมยิ้มขำกับคำว่าแม่ค้าคนสวย หม่าม้า วันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวกันนะ ผมบอกว่าหม่าม้าทำเป็นเหรอ หม่าม้าบอกว่าง่ายกว่าตัดเสื้อตั้งเยอะ แต่จำไม่ได้ว่าใส่ลูกชิ้นกี่ลูก ผมเลยบอกว่าถ้าใส่ทุกอย่างก็อย่างละลูกครับ ผมกินบ่อยผมจำได้ หม่าม้าตกลง หรือวันนี้เรามาขายของกัน หรือล้างถ้วยด้วยนะ แต่โชคดีที่พี่ๆในโรงงานมาช่วยกัน ผมตอบว่าได้เลยครับ พอเที่ยงๆชาวโรงงานอีกซอยก็เดินเรียงแถวกันมา หม่าม้าขายไปก็เล่าเหตุการณ์ไป ดูหม่าม้าสนุกกับการขายก๋วยเตี๋ยว ผมก็สนุกไปด้วย เพียงชั่วโมงกว่าๆ ตู้ก๋วยเตี๋ยวก็ว่างเปล่า บ่ายแก่ๆ ป๊าป๊าก็พาอาแปะกลับมา เมื่อรถจอดสนิท อาแปะก้าวลงมาได้เองพร้อมรอยยิ้ม สายตาอาแปะมองไปที่ตู้ทองเหลือง แววตาสลดลงทันที พูดออกมาเบาๆเหมือนรำพึงกับตัวเอง ข้าวของคงเสียหายหมด หม่าม้าส่งยิ้มมาจากโต๊ะกินข้าวบอกกับอาแปะว่า อาเฮีย มาเจี๊ยม้วยก่อน ไปหาหมอหลายชั่วโมงคงหิวแล้ว ป๊าป๊าประคองอาแปะนั่งลงที่เก้าอี้ ปล่อยให้อาแปะนั่งกินข้าว ส่วนป๊าป๊าเปิดท้ายรถจัดเรียงข้าวของของอาแปะใส่ลงในท้ายรถและเบาะด้านหลัง ส่วนไม้คานที่หักทั้งสองท่อน ป๊าป๊านำมาวางบนโต๊ะกินข้าว อาแปะกินข้าวกินน้ำเสร็จแล้ว หม่าม้ายกกระป๋องสตางค์มาวางตรงหน้าอาแปะ อาเฮีย เงินค่าก๋วยเตี๋ยว อาแปะทำตาโต คงจะทั้งดีใจทั้งสงสัย หม่าม้าเลยบอกว่า ตู้ก๋วยเตี๋ยวแค่หล่นลงพื้น บุบนิด ๆ หน่อย ๆ น่าจะซ่อมได้ ส่วนก๋วยเตี๋ยวอั๊วขายให้หมดแล้ว อาแปะกลืนน้ำลายลงคอ ยิ้มของอาแปะมาพร้อมกับน้ำใส ๆ ที่ไหลเอ่อที่ดวงตา อาซ้อ อาซ้อ ขอบคุณ ขอบคุณมาก ๆ อั๊วขอบคุณ ขอบคุณ ไม่ต้องขอบคุณอั๊ว ขอบคุณคนโรงงานซอยโน้นกับคนแถวนี้เถอะ พวกเขารู้ว่าเฮียเจ็บ ก็เดินมาอุดหนุน ทุก ๆ คนเป็นห่วงอาเฮียนะ อาแปะยิ้ม ก้มหน้าลงดึงคอเสื้อขึ้นมาซับน้ำตา เสียงสะอื้น รอยยิ้ม พยักหน้าซ้ำๆ อากัปกิริยาที่อาแปะทำนั้น ผมรู้สึกได้ว่าแกตื้นตันใจ ป๊าป๊าลงมานั่งข้างๆอาแปะ อาเฮียเป็นคนมีอัธยาศัยไมตรีที่ดี ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ยามเดือดร้อนก็มีแต่คนที่อยากช่วยเหลือ ถึงได้มีคนเอาเปรียบไว้ว่า คนดีนั้นตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ อาแปะพยักหน้าช้าๆ ใบหน้าเปื้อนยิ้ม ปะป๊าเอาไม้คานมาวางบนตัก พลิกดูไปมา ปะป๊าชี้ที่อักษรจีนที่แกะสลักในเนื้อไม้ อ่านออกเสียงเบาๆว่า อดทน คงใช้ไม่ได้แล้วล่ะ หักแบบนี้ ดามแล้วคงได้แค่เก็บเป็นที่ระลึก คงรับน้ำหนักอะไรไม่ได้ อาแปะยื่นมือรับไม้คานจากปะป๊า เก่ามากแล้วอันนี้ อยู่ด้วยกันมานาน ปะป๊ามองอาแปะแล้วถอนหายใจ อาแปะเล่าว่าระยะหลังสุขภาพไม่ค่อยดี ลูกๆโตแล้วแต่ยังไม่เป็นโล้เป็นพาย แกกลัวลูกๆจะลำบาก แกจึงเพิ่มจำนวนของในแต่ละวัน เพื่อรายได้ที่มากขึ้น จะเก็บหอมรอมริบเอาไว้ให้ลูก เพราะเกรงว่าวันข้างหน้าลูกๆจะลำบาก ปะป๊าฟังจบ ถอนหายใจเป็นครั้งที่สอง ก่อนจะเอ่ยว่า อาเฮีย ไม้คานอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็ง ยังหักลงได้ หากน้ำหนักที่ต้องแบกนั้นมากเกินไป ร่างกายคนเราเป็นเพียงก้อนเนื้อ มีเส้นเอ็นบางๆอยู่ภายใน วันหนึ่งต้องทรุดโทรมตามกาลเวลา การเป็นพ่อคนก็เปรียบเสมือนหาบลูกคอนไว้บนบ่า แต่เมื่อพิจารณาว่าลูกโตพอที่จะเดินเองได้ เราก็ได้แต่เฝ้ามองชี้ทางที่ถูกที่ควรให้เขา ส่วนเขาจะแข็งแรง ก้าวเดินอย่างมั่นคง เขาจะต้องมีประสบการณ์จากการเรียนรู้ ผมว่าอาเฮียควรเอาไม้คานอันนี้ เก็บไว้แบบนี้ เอาไว้สอนลูกว่า วันข้างหน้า พ่อแม่ที่เคยแข็งแรง จะต้องป่วยไข้ หมดประโยชน์ และหักโค่นลง จะได้เป็นเครื่องเตือนใจพวกเขา ให้เก็บเกี่ยวในสิ่งดีๆที่พ่อแม่สอนไปดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ก่อความเข้มแข็ง รู้หน้าที่ตน วันที่หมดพ่อแม่จะได้ไม่ลำบาก อาแปะนิ่งฟังแล้วพยักหน้าเห็นด้วย เขียนมาถึงตรงนี้รู้สึกคิดถึงปะป๊าจับใจ ตั้งแต่เล็กจนโตนั้นปะป๊าหนักเหนื่อยหนักหนา เหนื่อยจนกลายเป็นความเคยชิน สองบ่าของปะป๊าแบกชีวิตลูกๆเอาไว้เฉกเช่นเดียวกับพ่อที่ดีทุกคน ที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อลูก หน้าที่ของพ่อแม่คือเลี้ยงดูลูกให้เติบใหญ่ มีชีวิตที่ดี แต่ต้องฝึกให้ลูกอยู่ในสังคม และใช้ชีวิตด้วยตัวเองอย่างมั่นคงและมีความสุขให้ได้